ผมลืมตาตื่นขึ้นมาในโลก ทางซ้ายของผมมีซอมบี้ที่จ้องจะเอาชีวิตของผมอยู่ ผมเห็นข้างหน้ามีบ้านหลังหนึ่ง ผมไม่รอช้า ผมจึงรีบวิ่งแจ้นเข้าไปสำรวจดู และผมก็พบกับหีบ ผมจึงเปิดแล้วไอเทมที่อยู่ข้างในนั้น ผมตัดสินใจที่จะวิ่งเข้าไปเช็ครอบๆบ้านว่ามีอะไรน่าสนใจอยู่หรือเปล่า ผมพบกับซอมบี้อยู่ฝูงหนึ่งที่อยู่ในรั้วฮะ แล้วผมก็เลยตัดสินใจกำจัดมัน
นี่นะตายซะ ตาย ตายให้หมด ตายไม่ตายพวกแกน่ะตายพวกแกน่ะมันอ่อนแอเพราะงั้นตายไปซะซอมบี้
มันไม่ยากสำหรับผมสักเท่าไหร่นะฮะ และด้วยความที่เกมเนี้ยมันเป็นเกม Minecraft ใช่ไหม ต้นเกมเราก็จะต้องตัดต้นไม้ฮะ เพราะแม่งโคตรจำเป็นในการเอาชีวิตรอดเลยฮะสำหรับโหมดนี้ พอผมตัดต้นไม้เสร็จ พวกฝูงซอมบี้พวกมันจะรู้สึกตัวว่าผมกำลังอยู่ในที่ที่มันอันตรายฮะ มันก็เลยตัดสินใจที่จะเข้ามากินผมฮะ แต่ด้วยความที่ผมขี้กลัวมากๆฮะ ผมก็เลยวิ่งสิครับ แต่ผมรู้สึกเสียดายไม้ที่ตัดไวมากๆเลยฮะ ผมรู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่างก่อน ผมก็เลยตัดสินใจที่จะสู้กับพวกมันดูสักตั้งฮะ ผมรู้สึกว่าพวกมันจะมากันเยอะขึ้นฮะ ผมเลยตัดสินใจวิ่งเข้าไปในบ้านก่อนดีกว่า เพราะถ้าผมตายเนี่ยเกมมันก็เวอร์เลยสิฮะ พอผมเข้าบ้านมาผมก็คิดว่าผมจะทำอะไรต่อ ผมอยากจะหาเสบียงไว้สำหรับการกิน แต่พวกฝูงซอมบี้ที่กำลังหิวโหยสิฮะ มันเหมือนกับว่าจะกินผมไม่ได้ยังไงอย่างนั้นน่ะ ผมตัดสินใจทุบรั้วที่อยู่ตรงข้างๆประตู เพื่อที่ผมจะได้สู้กับพวกมันโดยที่ผมไม่ต้องเจ็บตัว ผมก็ใช้ดาบไม้ที่ได้ร่ำเรียนมาบรรจงฟาดไปที่หัวของพวกมันแบะ ตัวแล้วตัวเล่า
มาสิไอ้พวกกระจอกหมาหมู่เอ้ย คิดว่าเยอะแล้วจะทำอะไรได้เหรอ นี่นะ นี่นะ
แต่พวกมันก็มาเยอะจริงๆนั่นแหละฮะ ทำเอาผมเนี่ยเอียนเลย ผมฟันพวกมันไปหลายสิบตัวเลยแหละฮะ ผมใช้ดาบฟันพวกมันจนดาบไม้ผมแตกคามือเลยฮะ ผมจะมีไม้ทำอาวุธไหมนะ ที่ผมอยากได้ก็แค่สติ๊กไม้ ตีไปตีมาพวกมันเหลือกันไม่กี่ตัว ผมตัดสินใจวิ่งฝ่าพวกมันออกไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว วิ่งวิ่ง ระยะทางก็ไกลไกล
วิ่งไปตรงต้นไม้ ผมจึงทำการตัดไม้แล้วก็เก็บของที่ drop และผมก็ใช้วิชาตัดต่อเพิ่ม speed ความเร็วในการตัดไม้ แต่จริงๆในเกมมันก็ไม่ได้เร็วขึ้นหรอกนะฮะ <laughs> พอผมเดินไปที่หลังบ้านผมเห็นที่ spawn ของพวกฝูงซอมบี้ ผมก็เลยทุบทิ้ง ถ้าผมเก็บมันไว้เนี่ย ผมต้องลำบากแน่ๆ ผมคิดว่าผมจะลงเหมืองเพื่อหาแร่ และก็ได้ถ่านมาจำนวนหนึ่ง ผมก็คงวุ่นกับการหาถ่านไปสักพักแหละฮะ เพราะผมคิดว่าจะเอาถ่านเนี่ยไปทำคบเพลิงแล้วก็วางข้างบนเพื่อที่เวลากลางคืนเนี่ยมันจะได้ไม่เกิดเยอะไปนะฮะ แล้วก็ยังไปที่ไกลด้วยความมั่นใจที่ผมว่าจะไม่หลงฮะ ผมตั้งใจที่จะขุดหินไว้เยอะๆ เพื่อที่จะได้ไว้ทำรั้วและก็คราฟขวาน แต่ผมรู้สึกรำคาญพวกเสียงซอมบี้ผมเลยฆ่าพวกมัน ผมตีพวกมันอยู่นานเลยฮะ แล้วก็ลงเหมืองหาแร่กันต่อไป แต่ก็ไม่เจอแร่อะไรเลยนอกจากถ่าน และก็หิน แล้วก็คราฟดาบหินเพื่อที่จะกำจัดซอมบี้ที่มันเกะกะอยู่หน้าบ้าน ฟาดพวกมันอยู่นานเลยฮะ ผมคิดว่าเรื่องที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือการมีอาหารกินโดยที่ผมจะไม่ต้องอดตาย ผมตัดสินใจคราฟเบ็ดเพื่อที่จะมาตกปลากันฮะ วันใหม่เริ่มต้นมาวันที่2 ผมก็ต้องมานั่งตีซอมบี้ที่อยู่หน้าประตูฮะ ผมจำได้ว่าผมจะต้องไปเอาเหล็กที่อยู่ในหีบหลังบ้าน แล้วผมก็เก็บเหล็ก6ก้อนไว้ก่อน และก็แวะตัดต้นไม้เพราะในอนาคตเนี่ยจะต้องใช้มันเยอะมากๆเลยแหละฮะ ตัดเสร็จผมก็วิ่งแวะไปตัดต้นไม้ต้นที่2ต่อ พอตัดเสร็จเนี่ยผมก็ไม่ปล่อยให้ท้องว่างฮะ ผมจึงหยิบเนื้อซอมบี้เนี่ย มากินอย่างกับผมตอนนี้ไม่ใช่มนุษย์แล้วฮะ ผมวิ่งตรงไปที่บ้านหลังเดิมที่ผมยังไม่ได้เข้าไปสำรวจ และก็ต้องเคลียร์ซอมบี้หน้าทางเข้านิดหน่อย ทุกครั้งที่ผมจะทำอะไรเนี่ยผมจะไม่ประมาทฮะ เพราะเราอาจจะตายได้ทุกเมื่อ ผมเป็นคนขี้กลัวมากเลยแหละฮะ ผมพยายามจะฆ่าพวกมันให้หมดฮะ เพราะว่าข้างหลังของพวกมันเนี่ยมีหีบเยอะมากๆเลย มันล่อตาล่อใจผมมากเลยฮะ ผมรู้สึกอยากได้มากฮะ ผมก็ตีซอมบี้อยู่สักพักเลยแหละฮะ แล้วก็ตีมันไปเรื่อยๆ แต่เชื่อไหมฮะ ดวงของผมเนี่ยแม่งโคตรแย่เลยฮะ เพราะว่าจู่ๆเนี่ยฝนเวรมันก็ตกลงมา ทุกคนรู้ไหมฮะ ถ้าฝนตกมันจะเกิดอะไรขึ้น พวกซอมบี้ที่มันจะโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆ เยอะจนมาก มากมากน่ากลัว ผมไม่รอช้าฮะ ผมรีบวิ่งหนีออกจากตรงนี้ ฝนก็ตกมานั่งตกปลาหาอาหารไว้สำหรับในวันต่อๆไปดีกว่า ผมเอาปลาที่ได้2ตัวเนี่ยไปเผาทันที และก็เอาเหล็กที่ผมได้มาครับ ว่าจะคราฟ ผมคราฟเป็นถังใส่น้ำฮะ แม่งโคตรจำเป็นเลยฮะ แต่ตอนนี้ผมยังคิดไม่ออกว่าจะเอามันไปทำอะไรบ้างอะนะ แล้วผมก็คราฟที่ขุดเหล็กต่อเพื่อที่จะเอาไว้ไปขุดแร่ ผมอยากได้เพชรมากๆเลย แล้วผมก็ต้องมานั่งตีซอมบี้ต่อฟาดพวกมัน
ฉันเรียนวิชาดาบมาจากวัดเส้าหลินนะ นี่แน่ คาตานะ นี่ฟัน เอาเลย เข้ามา
เช้าวันใหม่ฮะ ผมกลับมาที่บ้านหลังเดิม ผมสู้กับซอมบี้ที่อยู่ในบ้าน ผมฟาดลงไปที่ขาของพวกมันฮะ ผมเคลียร์พวกมันเสร็จ ผมก็เข้ามาบ้านหลังนี้จนได้ครับผม ผมเข้ามาเห็นสปอนจึงทุบมันเป็นสิ่งแรกเลย เพราะผมคงไม่อยากให้มันเกิดนะครับ เช่นเคยครับ เพราะผมไม่ชอบการประมาทมากๆ ผมจึงรีบจั่นวิ่งไปปิดประตูฮะ จากนั้นนี่เป็นช่วงเวลาที่ผมมีความสุขที่สุดเลยฮะ เชื่อไหมฮะว่ากล่องส่วนใหญ่เนี่ยพวกแม่งไม่มีอะไรให้ผมเลยเลยฮะ แต่กล่องนี้มันให้เพชรผมเย่ จากนั้นผมก็ตัดสินใจเดินสำรวจฮะ ผมก็มาเจอกับข้าวกับคุกครับ และมีป้ายเขียนว่าคุกกี้ เอ้ย คุกจริงๆครับ ผมเห็นหีบใบหนึ่งเนี่ย นิสัยนักขโมยของผมก็ต้องไม่พลาดของในนั้นอยู่แล้วใช่ไหมฮะ ผมก็เลยตัดสินใจเปิดมันฮะ ถ้าเป็นกับดักเนี่ยผมคงตายไปนานแล้วแน่ๆเลยฮะ ผมจะลองลงไปสำรวจมากๆเลยฮะ แต่เหมือนว่าจะมีเพื่อนมาต้อนรับเราแล้วฮะ แน่นอนสิฮะ ผมก็วิ่งจ้นหนีเลยฮะ ผมนี่ปิดประตูให้เรียบร้อยด้วยฮะ ผมเดินออกมาจากตรงนั้นไม่ไกล ผมก็เจอโคตรฝูงซอมบี้ที่มันอยู่ในรั้วหลังบ้าน โอ้โห ไม่รู้จะเยอะไปไหน ผมพยายามที่จะฆ่าพวกมันให้หมดฮะ แต่มันเยอะมากๆ ถ้าดาบผมพังไปก่อนเนี่ย ผมจะเอาที่ไหนป้องกันตัวใช่ไหมฮะ กลับบ้านกันดีกว่าฮะ เหมือนผมจะเห็นข้างบ้านมันมีอะไรที่เป็นเหมือนหลุมหลบภัยสักอย่าง ผมก็เลยตัดสินใจที่จะลองทุบและเข้ามันไปดูครับ ผมจะเอาประตูเหล็กเนี่ยไว้ไปสร้างบ้านนะฮะ ซึ่งทำเลเนี่ยผมคงจะเป็นข้างๆบ้านนี่แหละครับ จบคืนนี้ผมคงต้องพักเอาแรงสักหน่อยแล้วฮะ เพราะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยผมจะไปประจนภัยต่อครับ แล้วผมจะไปให้ไกลที่สุดเลย แต่ก่อนที่จะไปเนี่ยผมจะทำรั้วบ้านไว้ก่อนฮะ ในเช้าวันที่ 4 ครับ ผมตัดสินใจที่จะมาสำรวจที่คุกที่เดิมที่ผมยังไม่ได้สำรวจเมื่อวันก่อนครับ ผมตัดสินใจที่เปิดเข้าไปในคุก และก็ไปที่ชั้นล่างครับ ก็พบกับซอมบี้นิดหน่อย 3-4 ตัว ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องยากที่ผมจะเคลียร์มันนะครับ แล้วผมก็ตีมัน แต่มันก็ใช้เวลาสักพักเลยฮะ เพราะว่ามันเนี่ย spawn เรื่อยๆเลยฮะ ทุกคนเห็นนั่นไหมฮะกรง spawn แน่นอนครับ ผมไม่รีรอช้าบรรจงถือขวาน เอ้ย ถือที่ขุดหิน แล้วก็ขุดไปที่ spawn อย่างเร็วไวครับ แล้วก็เคลียร์ซอมบี้อีกนิดหน่อย ได้เวลา loot ของด้วยความสบายใจ มันเป็นอะไรที่แบบอู้ Jesus มากเลยฮะ เพราะมันมีโล่ที่ผมอยากจะได้มาก และโล่เพชรเนี่ย แม่งโคตรจะดีเลยฮะ เพราะมันเป็นโล่ที่มีพลังป้องกันเยอะมากๆ และจากนั้นผมก็มาสำรวจบ้านข้างๆครับ และก็ทำการฟาดซอมบี้ที่มันอยู่รั้วหลังบ้านตัวสุดท้าย ตายลง และผมก็ได้ยินเสียงซอมบี้อีกเยอะแยะเลยฮะ และผมก็รู้ต้นตอที่มาของเสียงแล้วว่ามันอยู่ตรงไหน มันอยู่ข้างล่างตีนผมนี่เองฮะ ด้วยไม่รีการรอช้าครับ ผมรีบวิ่งไปฟันมันทีละตัวตัวแล้วตัวเล่าฮะ แต่มันก็ใช้เวลาพอสมควรอีกแล้วฮะ มันเยอะมากเลยฮะ ผมเริ่มสงสัยแล้วว่าทำไมซอมบี้เนี่ยมันมาจากไหนนะฮะ หรือว่ามันจะมาจากการที่พระเจ้าเนี่ยเสกซอมบี้มันไว้นะ ผมก็ไม่แน่ใจเนี่ย มันอยู่ที่คนสร้างแบบนั่นแหละ ผมตัดสินใจที่จะเปลี่ยนหมวกเล็กน้อยครับ แล้วผมก็วิ่งมาเจอบ้านหลังหนึ่งครับ ในตัวบ้านเนี่ยมันจะมีกองฟางฮะ ผมก็เลยพยายามที่จะทุบไอ้กองฟางเนี่ยไปทำเป็นขนมปังฮะ ซึ่งถ้าทุบกองฟางเนี่ยได้เยอะแน่ๆฮะ สักพักครับมันมีซอมบี้เนี่ยตกมาจากที่ไหนไม่รู้นะฮะ มันทำให้คอมผมเนี่ยกระตุกไปพักหนึ่งเลยฮะ จนผมเนี่ยนึกว่าผมจะต้องตายแล้วฮะ ใจตกไปอยู่ตะตุ่มเลย พระเจ้าครับ เกือบตายครับ ไม่ถึงตัวในเกมเหรอ ไม่ฮะ หัวใจผมเนี่ยจะวายตายสักทีเนี่ย ชีวิตจริงของผมเนี่ย เสียวมากฮะ ไม่รู้มันมาจากไหนปะโท เอาละครับ จากนั้นฮะ ผมก็ได้วิ่งสำรวจไปเรื่อยๆฮะ ผมก็เจอโน่นเจอนี่เจอนั่นครับผม มันเป็นช่วงที่ผมรู้สึกว่าฟินมากๆฮะ แล้วผมก็เดินมาเจอบ้านหลังหนึ่งครับ มันเป็นอะไรที่โคตรเจ๋งเลยฮะ เพราะว่าของที่อยู่ในหีบเนี่ย มันมีแบบแต่ของดีๆฮะ โอ้โห พระเจ้าเนี่ยฮะ มันมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยอะแต่เชื่อไหมฮะ มันก็มาพร้อมกับข่าวร้ายฮะ ก็คือมันจะมืดแล้วนั่นสิฮะ เชื่อไหมฮะ ต่อจากเนี้ยผมติดอยู่ที่เนี่ยสักพักเลยอะจนกว่าจะเช้าอะเพราะผมไม่มีเตียงมาด้วยไงฮะ แล้วผมก็ต้องนั่งเคลียร์ซอมบี้ที่แบบมโหฬารมาก ไม่รู้โกรธใครมานะ มาจากไหนก็ไม่รู้ฮะ เต็มไปหมดเลยอะแน่นอนฮะ แน่นอนฮะ คนแบบเราที่ขี้ขลาดเนี่ย ผมคงไม่กล้าวิ่งออกจากบ้านหลังนี้ไปกับบ้านของผมแน่นอนฮะ เพราะเส้นทางนี้มันโคตรจะอันตรายมากๆเลยอ่ะ ผมอยากจะกรีดร้องและร้องไห้อ่ะ เพราะผมเป็นแค่มือใหม่ เป็นแค่มือกระจอกที่เพิ่งจะเล่นเกมนี้แล้วมาเล่นโหมด hardcore ทุกคนคิดดูดิว่าผมต้องอยู่ที่นี่อ่ะ ในคืนนี้แล้วทอนผมก็ไม่มี ผมจะอยู่ยังไงอ่ะ เชื่อไหมผมนั่งอยู่ในบ้านหลังเนี้ย โดยที่ผมอ่ะพยายามปิดทุกที่ไม่ให้มันเข้ามา และทอดผมก็ไม่มี <sighs> คืนนี้ผมคงต้องอยู่ที่เนี่ยจนเช้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้พวกซอมบี้ขึ้นมาทำไมเนี่ย ตายซะ นี่แน่ คืนนี้มันจะอีกนานแค่ไหนเนี่ย ผมรู้สึกกลัว ทำไงดี
แต่ก็นะ คืนเนี้ยพวกเราคงต้องสู้มันก่อนแล้วนะ ไม่งั้นเราคงไม่ได้ไปไหนแน่ๆเลยฮะ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะสู้มันสักพักฮะ แต่ก็คิดวิธีดีๆออกแล้ว ผมจะตีขามันจนกว่ามันจะตายฮะ ผมก็เลยขุดลงไปแล้วก็ตีมันฮะ ฟาดมันอยู่อย่างนั้นน่ะ ในเมื่อเราได้ดาบเพชรมาเราก็ต้องใช้เนาะ ถึงแม้ซอมบี้มันจะเชื่องช้ามากแค่ไหนอะนะ ถึงแม้มันจะมีพลังชีวิตที่เยอะแค่ไหนก็ตามเนี่ย แต่ถ้าเจอดาบเพชรของผมไปเนี่ยมันก็ต้องมีหนาวกันบ้างเลยฮะ <laughs> ดาบเพชรที่ได้มาฟรีได้เวลาใช้แล้วล่ะ <sighs> แต่ก็นะ ถึงแม้พวกมันจะเคลื่อนไหวช้า หรืออาจจะแบบทำอะไรมากไม่ได้ดูโง่ดูเง่าอะไรก็ตามแต่มันตีผมแรงมากเลยอะถ้ามันกัดผมเนี่ย ถึงแม้ผมจะได้ฉายาว่าวีรบุรุษคนรอดคนสุดท้ายก็เถอะนะ ผมก็คงต้องได้เป็นกลายเป็นพรรคพวกของมันในเร็ววันแน่ๆ ถ้าผมปล่อยให้มันกัดอ่ะ เพราะมีผมแค่คนเดียวอ่ะ ใครจะมารักษาผมอ่ะ จริงไหมฮะ <laughs> ผมตีซอมบี้จนเป็นเช้าวันใหม่วันที่5เลยฮะ ผมก็ไม่รอช้า ผมก็เคลียร์มันจนหมดฮะ แล้วผมก็ได้เห็นหีบอยู่หีบหนึ่งครับ ผมเปิดมันดู โอ้โห ปรากฏว่ามันคือเหล็กครับ ผมต้องการเหล็กอยู่พอดีเลย แบบสำคัญมากฮะ เพราะผมต้องการเอามันไปทำรั้วฮะ แล้วก็เจอของอีกนิดหน่อยฮะ แล้วก็ผมเอาดาบเนี่ยทุบไปที่กระจกฮะ อย่างกระโจนเลย เข้าทางไหนไม่เข้าผมก็เจอทางนี้แหละ สะดวกดีก็เข้าทางนี้ไปฮะ แล้วผมก็เดินเข้ามาแล้วผมก็เจอกับศพ โอ้โห ที่นี่มันคืออะไรกันอ่ะ มันเหมือนเป็นลานพิธีอะไรสักอย่างฮะ แต่แจ็คพอตกว่านั้นฮะ ผมก็ดูไปแล้วเพิ่งสังเกตว่ามันมีชั้น2ด้วยฮะ ว้าว มันมีชั้น2ด้วยอะ แต่ระหว่างที่ผมหานู่นหานี่หานั่นนะฮะ เชื่อไหมฮะ ตอนที่ผมลงบันไดมาเนี่ย ผมเกือบตายฮะ มันมีซอมบี้ที่ไหนไม่รู้อ่ะ มันเข้ามาอยู่ข้างในได้ยังไงอ่ะ นี่เมื่อผมอ่ะเอาบล็อกหินเนี่ยวางจนหมดแล้วอ่ะ ผมนี่แบบ what the fuck เข้ามาได้ไงเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ สบายใจได้ครับ เพราะถ้าผมตายเนี่ย ผมก็คงไม่ได้กลับมาที่ safe house และคงไม่ได้ดำเนิน EP นี้ต่อแน่ๆฮะ ไม่งั้นทุกคนคงต้องอดดู EP หน้าฮะ แต่ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะฮะเขากดคนละทีนะฮะไม่ต้อง2ทีนะกดคนละทีพอ และอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆด้วยเนี่ยฮะ แค่นี้ฮะก็เป็นกำลังใจให้ผมแล้วครับ ขอบคุณมากฮะ ในตอนเนี้ยผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญของผมที่สุดก็คือการหาแร่เพชร แร่เหล็ก โต๊ะสำหรับ enchant เพราะผมรู้สึกว่าผมน่ะจะต้อง enchant เกราะเร็วๆนี้แล้วฮะ เพราะว่าผมน่ะมีสมุด skill เยอะมากที่ได้จากบ้านหลังนั้นไปนะฮะ ทุกคนจำได้หรือเปล่า เพราะงั้นเนี่ยผมอยากจะได้มากๆเลย แต่เชื่อไหมผมเอาเพชรน่ะไปทำเป็นเสื้อไปแล้วฮะ เสื้อเพชรไม่นะ แล้วผมคิดว่าผมเนี่ยจะต้องหาเพชรใหม่ฮะ ในระหว่างที่ผมลงถ้ำเพื่อสำรวจแร่ต่างๆ ผมเจอแร่ชนิดมากมายเลยฮะ มีทั้งแร่สีขาวแร่สีเขียวๆ ที่ตอนแรกผมรู้สึกว่ามันเหมือนเพชรมากๆเลย ทุกคนคงเป็นเหมือนผมใช่ไหมเฮ้ยนี่เพชร แต่พอดูดี อ้าว ไม่ใช่เพชรซะงั้นอะทุกคนเคยเป็นไหมฮะ อาการเนี้ย จนกระทั่งผมหาทางกลับ แล้วก็เดินไปเดินมา สรุปแล้วก็แจ็คพอตแล้วก็เจอพ่อพระเอกของเราจริง ๆ แล้วฮะ จริง ๆ จังๆฮะ แต่เจอ 3 ก้อนนะ เอา 3 ก้อนที่ผมเจอเนี่ย ไปบวกกับ 5 ก้อนที่อยู่ในหีบของผมอะไปทำเป็นเสื้อซะงั้นน่ะปะโถ ผมนี่คิดอะไรอยู่ <laughs> โต๊ะ enchant ของผมจะคงอีกยาวไกลฮะกว่าจะได้มันมา ในเมื่อผมโง่ดันทำไอ้เนี่ยนะ จนกระทั่งผมก็ขึ้นบนถ้ำมาฮะ มันจงเล็งจับแร่เข้าเตาอบเผารัวๆฮะ ผมก็เลยตัดสินใจทุบเตียงฮะ แล้วก็ลงไปนอนข้างล่างแม่งเลย เช้าวันใหม่กับอากาศสดชื่นกับเสียงซอมบี้ที่มันรกหู ผมตัดสินใจที่จะเคลียร์ซอมบี้ครับ แล้วก็ล่อซอมบี้ที่มันอยู่ข้างๆบ้านเนี่ย ออกมาเคลียร์ในบ้านนะฮะ เพราะว่าถ้าผมเคลียร์มันซึ่งหน้าเนี่ย ผมอาจจะตายก็ได้ครับ แล้วก็บรรจงเหล็กที่เผาได้จากเมื่อคืนน่ะ เอามา craft เป็นรั้วครับ เพราะเราจะได้เวลาสร้างบ้านเร็วๆนี้แล้วฮะ การที่เรามีบ้านแล้วมีที่ซุกหัวนอนในแต่ละคืนเนี่ย มันทำให้อุ่นใจจริงๆนะฮะ เพราะงั้นเราก็จำเป็นจะต้องมีรั้วครับ ผมได้เวลาที่จะหาสิ่งปลูกสร้างแล้วฮะ เป็นบ้านของตัวเองฮะ แต่ต้องหาทำเลดีๆฮะ เพราะผมคงไม่เอาที่แถวนี้แน่นอนฮะ เพราะผมรู้สึกว่าได้ยินเสียงซอมบี้ที่อยู่ใต้ตีนลงไปข้างล่างเนี่ย ตลอดเวลาเลยฮะ สยดสยองมาก แต่บ้านเราเนี่ยมันเต็มไปด้วยอะไรเนี่ย รังของซอมบี้ใช่ไหมเนี่ยพระเจ้ามันเยอะมากเลยฮะ
ฉันคือมือวางอันดับหนึ่ง นักแม่นปืนเลยนะไอ้พวกซอมบี้
และผมก็พยายามเคลียร์ซอมบี้ที่มันอยู่ตรงกลางทางถ้ำหรืออุโมงค์
ตายนี่แน่ ดาบ สองสิ่งถือสองข้าง
ซึ่งซอมบี้มันก็เยอะมากๆนะฮะผมเคลียร์ไปเคลียร์มาเนี่ย
ถ้าทำได้ทำไปนานแล้วเนี่ย
เชื่อไหมว่า ผมอะจู่ๆก็โดนล้อมอยู่ข้างหลัง แล้วมันก็ทำให้ผมเกือบตายเลยฮะ ผมนี่แทบร้องเลยฮะ ถ้าผมตายขึ้นมา ผมโดนพวกมันล้อมเยอะมากฮะ ผมตกใจมากๆเลยฮะ ผมก็เลยไม่รีรอช้า รีบเอาหินเนี่ยต่อขึ้นไปที่สูง ผมเชื่อว่ามันจะทำให้ผมไม่ตายฮะ และก็แน่นอนนะครับ ผมไม่ตายจริงๆฮะ โอ้โห แต่มันเยอะมาก ถ้าผมช้ากว่านี้นิดเดียว ถ้าผมไม่ออกมาจากตรงนั้นเนี่ย ผมคงต้องตายแล้วฮะ
เฮ้ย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 มาจากไหนเนี่ยเยอะชิบหาย
จากนั้นให้ภาพมันบรรยายฮะ
อุ้ยต่อต่อต่อรีบรีบรีบต้องกลับบ้านแล้ว มืดแล้วจะมืดแล้ว เฮ้ย ไม่อุ้ยเชี่ย เกือบตายโอ้ย
เมื่อกี้เนี่ยผมไม่เห็นเว้ยว่ามันมีซอมบี้อยู่ข้างบน แล้วมันก็ตบผมลงมา แล้วผมก็เกือบจะโดนซอมบี้ที่อยู่ข้างล่างอ่ะลุมอยู่แล้วฮะ แต่โคตรโชคดีเลยที่ผมยังไม่ขีดฮะ โอ้โห แต่ด้วยความที่ผมห้าวอยู่ เราอย่ายอมมันสิฮะ เราก็ต้องหันไปสวนฮะ ดูเลือดผมร้อนแค่ไหนอ่ะ ทั้งๆที่เมื่อกี้กลัวแทบตายก็จะหันไปสู้เฉยเลย เช้าวันต่อมาครับ แน่นอนฮะ ผมก็ต้องตีซอมบี้ที่มันอยู่หน้าบ้านที่มันตามมาจากถ้ำตะเกียเนี่ย แล้วผมก็บรรจง craft ดาบครับ แต่ตอนที่ผมจะ craft ดาบทองเนี่ย ผมสังเกต damage มันน้อยกว่าดาบเหล็กมากเลยฮะ ผมรู้สึกว่าทองเกมเนี้ยมันไร้ประโยชน์มากเลยอ่ะ มันไม่สามารถช่วยอะไรผมได้เลย แล้วผมก็ตัดสินใจ craft ดาบหินมาก่อนนะครับ เอ้ย ดาบเหล็กฮะ ผมตัดสินใจ craft เด็ก craft เด็กแล้วล่าสุด ผมตัดสินใจ craft ดาบเหล็กฮะ แล้วก็มาเคลียร์ซอมบี้ที่อยู่หน้าบ้านฮะ เคลียร์จนหมดครับ เชื่อไหมฮะ ได้เวลาสนุกกันต่อครับ เลือดผมยังร้อนต่อจากเมื่อวานอยู่เลยฮะ ผมก็เลยตัดสินใจฮะ ผจญภัยกันต่อ ทุกคนคงจะชอบนะฮะ ที่เห็นผมเนี่ย จะตายแหล่ไม่ตายแหล่ ทุกคนคงหัวเราะและสนุกสินะฮะ ในเมื่อทุกคนสนุกมากๆกับ EP เนี่ย ฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะครับ ผมก็เคลียร์ซอมบี้สักพักฮะ ผมเหมือนได้ยินเสียงซอมบี้ตลอดเวลา ผมเลยตัดสินใจคว้าธนูสุดโปรดของผมออกมายิง ที่ที่ผมคิดว่ามันอาจจะมีตัวอะไรล่องหนอยู่ เพราะผมเคยโดน damage ประหลาดๆจากที่ไหนก็ไม่รู้ นอกจากซอมบี้แล้วยังมีผีอีกหรือไงเนี่ย ผมก็ยิงแล้วเหมือนมันจะติดอะไรบางอย่างจริงด้วยฮะ แต่มันไม่มีฮะ ผมลองออกไปล่อให้มันตีเลยฮะ ผมก็ไม่โดน damage ฮะ ผมอุ่นใจขึ้นเยอะเลยฮะ อ๋อ เจ้าสิ่งนี้นี่เองที่มันทำให้เกิดฮะ เจ้า spawn ผมก็ทุบ spawn ทิ้งไปครับ ไม่รอให้มันเกิดต่อแน่ๆครับ แล้วก็มีซอมบี้อยู่ตัวหนึ่งครับ ไม่ยากเย็นสำหรับผมเท่าไหร่ในการกำจัดมันนะผมก็ตีอยู่ 2-3 ทีครับ แล้วมันก็ตาย ก็เดินมาข้างหน้า ตรงไปเรื่อยๆ มันก็เป็นเหมือนทางให้ผมมาจริงๆด้วยฮะ แล้วผมก็เจอซอมบี้อีกตัวหนึ่งฮะ รอบนี้มันไม่ได้ถืออะไรมากฮะ แล้วก็หิวแครอทผมก็ตัดสินใจกินหน่อย เพราะผมท้องว่างแน่ๆ ถ้าผมไม่กิน จนกระทั่งผมเดินมาเจอที่แปลกๆฮะ แล้วผมก็ตรงไปเลี้ยวซ้ายไปข้างหน้าฮะ ในระหว่างที่ผมเดินไปเนี่ย มันเปิดไฟสปอตไลท์ผม มันเป็นระบบที่โคตรเจ๋งมากเลย ผมอยากจะมันมาไว้ที่บ้านจริงๆนะ ไอ้ระบบตรงเนี้ย ไฟเนี่ยมันเจ๋งมากเลยฮะ แต่ระหว่างที่เดินเข้ามาเนี่ยเถาวัลย์เนี่ยมันทำให้ผมเดินช้านิดหน่อยนะ มันทำให้ผมรู้สึกกลัวนะ ถ้ามีซอมบี้เข้ามาเนี่ย ผมจะโดนซอมบี้กัดอย่างง่ายดายแน่นอนนะครับ แล้วผมก็แวะขุดแร่เหล็กสักหน่อยฮะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญนะ ผมก็ยังต้องการรั้วอีกเยอะเลยฮะ พอขุดเสร็จผมก็เดินเข้ามาแล้วผมเหมือนจะเจอ เป็นทางด้านของกล่อง แล้วก็เตียง แต่เชื่อไหมฮะ ผมเผลอเอาดาบเนี่ยกดคลิกขวาที่มันฮะ แล้วดาบของผมก็ไปอยู่ที่มือหุ่น ผมกลัวมากตกใจ ถ้าดาบผมหายนี่ผมร้องเลยนะ แล้วผมก็เจอที่ไว้ทำยาฮะ แล้วผมก็ทุบมัน เพราะว่าผมอาจจะเอาไปใช้มันที่บ้านฮะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เดินมาต่อฮะ เหมือนผมเจอสถานที่แปลกๆด้วยฮะ เพราะผมจะประจนภัยเรื่อยๆฮะ พร้อมกับวางท็อต เพราะผมกลัวลืมว่าจะจำทางกลับไม่ได้ฮะ เพราะผมเป็นคนขี้ลืมมาก ผมเปรียบเสมือนในเรื่องวันพีซโนโรอาโซโลเลยฮะ ไอที่มันคาบ3ดาบอะครับ ไม่ใช่คาบ3ดาบนะ คาบ1ดาบแล้วก็ถือดาบ2มือ มีทั้งเหมือนโรงพยาบาล แล้วก็ยังมีที่ spawn ซอมบี้อีก ก็ต้องแวะทุบกันสักนิดหน่อย ถ้าผมไม่ทุบแล้วมัน spawn แล้วมันตบผมตายพอดีเนี่ย มันคงจะเป็นอะไรที่ผมดู so stupid so โง่มากเลยนะฮะ ผมก็ลองปีนขึ้นบันไดไปเช็คดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ มันมีของที่โคตรเจ๋งเลยฮะ มันคืออะไรก็ไม่รู้ แต่มันเอาไว้สำหรับใช้สำหรับดาบแน่นอน อ๋อ ผมรู้แล้ว มันคือ sharpness หรือความคม5 แม่งโคตรจะดีเลยนี่หว่าของชิ้นนี้ ผมพยายามที่จะลงบันไดไปฮะ แต่ผมพลาดฮะ ตกบันไดหัวใจหายไปถึง2หลอด <sighs> แต่ดีนะที่หัวใจมัน regen ไวอยู่ฮะ แล้วผมก็รู้แล้วฮะว่าคีย์การ์ดที่ผมได้มาเนี่ยมันใช้ยังไงฮะ แต่คงมีเพื่อนรอต้อนรับผมอยู่ข้างในแล้วฮะ ผมก็เอาคีย์การ์ดเปิดรอบแรกฮะ เปิดไม่ได้ ตีไม่ทัน
น่าให้ผมเข้าไป loot ของหน่อยเถอะน่า อะไรเนี่ย อย่ามาจุนนะ นี่นี่ตี ฟาด นี่แน่
แล้วก็เคลียร์ซอมบี้นิดหน่อย แล้วผมก็เข้าห้องเนี้ยสำเร็จฮะ แล้วก็เดินมาเช็คว่ามีของอะไรอยู่ข้างในบ้าง แล้วผมก็พบกับของโคตรดีฮะ แต่ผมไม่รู้ว่าสมุด enchant เนี่ยมันทำอะไรได้นะ แต่สิ่งที่ดีกว่านั้นก็คือของที่อยู่ในกล่องเนี่ย มันเป็นอะไรที่โคตรเจ๋งเลยฮะ ระเบิดควัน แต่ผมไม่รู้จะเอาไปใช้ยังไงนะฮะ แต่มันคงได้ใช้แน่ๆฮะ เร็วๆเนี่ยผมต้องได้ใช้แน่ แต่ผมก็ต้องสร้างบ้านด้วยนะ เพราะผมมีแผนที่จะสร้างบ้านฮะ แต่ทุกคนดูนั่นสิฮะ พระอาทิตย์ฮะ ตกเย็นแล้วฮะ ต้องได้เวลาแจ้นกลับบ้านแล้วฮะ ไม่งั้นผมตายห่าแน่ๆ เพราะฝูงซอมบี้นับล้านเนี่ยมันจะแห่มาจากไหนก็ไม่รู้ฮะ แต่ผมโชคดีมากที่เล่นมา 8 คืน แล้วผมก็ยังไม่เจอ blood moon เหมือนคนอื่นที่เขาเจอกันฮะ <sighs> โล่งอกจริงๆ จังหวะเนี้ยผมวิ่งมา ผมไม่เห็นว่ามีหลุมอยู่ ก็เกือบตกไปฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ยังไม่ตกฮะ แล้วก็วิ่งมาถึงบ้านฮะ อุ่นใจมากเลยฮะ เวลาถึงบ้านเมื่อไหร่เนี่ย <sighs> ค่ำคืนนี้คงไม่มีอะไรมากฮะ ผมรีบวิ่งเข้าบ้านตรงไปอย่างรวดเร็ว เปิดประตูแล้วก็รีบเข้าไปนอนฮะ เพราะผมไม่อยากให้มันกลางคืนสักเท่าไหร่อะนะ แต่ก็จัดของนิดนึง เราเป็นสายจัดของฮะ แต่ก็ยังนอนไม่ได้ฮะ เพราะมันยังไม่กลางคืนพอ แต่ก็ได้เวลานอนแล้วฮะ เช้าพรุ่งนี้ฮะ ผมจะได้เวลาทำบ้านแล้วฮะ ผมจะวิ่งไปหาทำเลดีๆ แต่ผมก็ลองคราฟอะไรนิดๆหน่อยๆอะนะ ไม่รู้ว่ามันใช้อะไรได้บ้างอะ แล้วผมก็ได้ธนูเพชรมา ซึ่งยังไม่ได้ลองใช้เลยฮะ แต่ก็จะได้ลองใช้ใน EP หน้าแล้วแหละ ผมมั่นใจมากๆฮะ สำหรับ EP นี้ก็คงไม่มีอะไรมากฮะ ก็อย่างเช่นเคยฮะ ไว้เจอกันใหม่นะฮะ ถ้าใครอยากติดตามก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากฮะ สนุกไหมฮะ ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายฮะ